ตอนนั้นก็เหมือนตอนนี้ครับ ก็มีการชูว่า มีกลุ่มคนที่เขากำลังล้มเจ้า เอาไม่ได้สิ ประเทศไทยไม่มีสถาบันไม่ได้นะ แม้แต่ปัจจุบันนี้พี่ก็คิดว่าไม่ได้นะ ต้องมี เพื่อเป็นศักดิ์ศรีของประเทศ จริงๆ คือสมมติเอามีคนด่าพี่หน้าโง่ มีคนด่าพี่ว่าชาติชั่ว พี่ไม่รู้สึกเจ็บแค้นเลยนะ พี่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเท่ากับการที่พี่ไปอ่านเจอคำคำหนึ่งของคนที่เขาพูดคำว่าปีสี่เก้าห้าหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ยเป็นสารตั้งต้นของความไม่ยุติธรรมในสังคมนี้โอ้โหคำนี้มันแบบ แม่งคือระเบิดพี่เลยอะ บุ๊บ กูเป็นสารตั้งต้นเลยวะเนี่ย ความเจ็บปวดเนี้ยมันมาจากสิ่งเนี้ย พี่อยากจะแค่บอกพวกเขาว่าพี่อยากจะขอโทษ กับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้หลายๆคนต้องรู้สึกสูญเสีย เจ็บปวด มันเหมือนพี่เป็นส่วนหนึ่งในการไปทำลายชีวิตเขาด้วย
มะขามข้างหลังผม เคยใช้เป็นที่แขวนคอนักศึกษาท่านจะเอาไหม
วันนี้พี่ไปอ่ะ คืนวันที่สิบแปดพี่นั่งอยู่ตรงนั้นนะแล้วพี่ก็คิด จอมบอกจอม เราจะไปแล้วนะ จอมหันมาครับ คิดดีแล้วนะ ไปเหอะ อย่างน้อยๆก็ช่วยน้องวะอย่างน้อยๆเราก็เราก็ไปบอกคนคนหนึ่งว่ากูอยากได้การเปลี่ยนแปลงเว้ย คำว่าล้มเจ้าเนี่ยครับมันเป็นตราบาปของคนไทยเลยนะ มันเป็นสิ่งที่แบบ เจ็บปวดนะครับ คนที่เขาไม่ได้ตั้งใจล้มเจ้าแล้วเจอสิ่งนี้เข้าไปเขาก็เจ็บปวดมากๆนะพี่ตอนนั้นพี่ก็คิด น้องๆมันพูดเรื่องนี้กันสิบข้อ ถ้าไปนี่ต้องโดนมุมนี้แน่ๆเลยทีเดียวเชียวนะอะไรเงี้ยก็คิดนะครับแต่เราก็มานั่งมองว่าเดี๋ยวนะ กลัวแล้วไม่ใช่หันหลัง กลัวแล้วต้องเดินหน้าครับ สู้กับความกลัวของตัวเอง โดยการขอไปเช็คก่อน ว่า มันมีล้มไหมวะ <laughs> ถ้ามีแค่ติ่งเดียวกูไม่ไป เนี่ยเมื่อเช้าพี่ก็เพิ่งอ่านของพี่ต้นพี่ต้นเนี่ยคือเหลืองแบบคือเหลืองเอ๊ะๆเลยเหลืองก่อนพี่อีกด้วยซ้ำน่ะ แล้วแล้วเชิดชูสถาบันแบบเดียวกับพี่เลยคือสุดๆน่ะ พี่ต้นก็ขึ้นชูขึ้นมาว่าสิบข้อ ตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันไม่มีการล้ม มีแต่การขอร้องว่าปรับเปลี่ยนได้ไหม แก้ไขบางสิ่งบางอย่างได้ไหมแล้วสิ่งที่พี่มองเห็นโดย common sense เลยคือการที่มันอยู่แบบที่เป็นมาเนี่ยครับมันมีช่องว่างทำให้คนที่ใช้สถาบัน เอามาทำมาหากินเนี่ยครับหรือแอบอ้างเนี่ยครับ เยอะมาก นานหลายปีมากไม่เคยเก็ตมาเก็ตเอาจากหมอตุลนะครับ คุณหมอตุลไปแจ้งความจับ โดยใช้หนึ่งหนึ่งสอง ได้ วันนั้นเป็นวันที่พี่แบบโลกนี้แม่งเบิดมากเลยนะ เฮ้ยหมายถึงทุกคนแจ้งจับกันได้หมดเลยเหรอวะ จนจะห้าสิบแล้วอะหนู พี่ไม่รู้เลยแล้วพี่พี่ไม่โทษใครนะ นี่คือกูปิดหัวมาตลอด ด้วยความที่คนบอกว่าต้องมี ถ้ารักต้องมี พอเราเริ่มมามาเห็นว่าอ้าวรักได้แต่ไม่ต้องมีกฎหมายนี่ก็ได้นี่ มันก็มันก็มันก็จะเห็นแบบ ความกลัวที่มันฝัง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  แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่คนที่เขาจะหลุดพ้นความกลัวเหล่านี้ครับ เวลาคนที่เขาโดนสั่งสมมาด้วยความกลัว บางที แก้ยากเหมือนกันนะ แต่ถามว่าสำหรับพี่เนี่ยวิธีการแก้ส่วนตัวคิดว่าส่วนตัว คือความจริงเท่านั้น อะไรก็ได้ที่เป็นความจริง เปิด การเปิดไม่น่ากลัว ปิดไว้น่ากลัวกว่าเยอะ
และผมขอยืนยันอีกครั้ง ว่านี่ไม่ใช่ม็อบล้มเจ้า ไม่ใช่ม็อบจาบจ้วง แต่เป็นม็อบที่พูดความจริงเกี่ยวกับปัญหาบ้านเมือง
เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วปุ๊บมั่นใจว่ามันไม่ใช่มันไม่มี ไม่มีข้อที่มันบ่งบอกว่าผิดเราก็เลยไปโดยไม่กลัวว่าใครจะตาหน้าว่าเราล้มเจ้า แล้วเราก็บอกลูกคือครอบครัวเราจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันพรุ่งนี้มามีจะไปนี่นะ มันอาจจะมีสิ่งนี้หนูอาจจะโดนล้อที่โรงเรียนนะ หลังจากนี้จะอาจจะมีคนมาพูดกับหนูว่าแม่ของหนูล้มเจ้าเขาจะมองว่ามามีทำไม่ดี ก็บอกลูกว่าไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปต่อกรกับเขาด้วย มีปัญหามาคุยกับแม่แทน <laughs> รู้ว่าลูกอยากไปนะแต่มัน เป็นเรื่องไม่ควรวัยเล็กเกินไปลูก เราเชื่อว่าสถาบันไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับ เราไม่ได้เชื่อเลยว่าการมีสถาบันสถาบันทำให้ทุกอย่างแย่ลงไม่ใช่แต่เหลือบไหลอ่ะมันเยอะ เมื่อมันเยอะคนที่บอกว่ารักสถาบันจริงๆควรจะทำแบบเราหรือหรือควรจะปล่อยอยู่เฉยๆโดนปลิงแม่งดูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เวลามีคนเป็นจะไป เนี่ยขอให้ท่านเปลี่ยนขอให้เปลี่ยนระบบเปลี่ยนแก้ไขแล้วก็มาบอกกันว่านี่อีพวกนี้แม่งล้มเจ้า ตกลงใครรักสถาบันกันแน่วะ อยากจะบอกกับ เพื่อนๆหรือใครก็ตามที่ ที่มองดูเราอยู่ ให้เขาเห็นว่าคนวัยเนี้ย มันยังมีโอกาสในการแก้ไขอยู่ ทำไมคุณไม่ทำกูคนหนึ่งอะ กูจะทำแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะกูปล่อยให้กูเป็นนั่งเป็นศาลตั้งต้นจนตายไปกูไม่ไหวนะ เมื่อมีเวลา แค่ย้อนกลับไปเช็คเมื่อย้อนกลับไปเช็คแล้วยอมรับกับมันผิดก็คือผิดครับถูกก็คือถูกครับ คนที่เหนือไม่ต้องเหนือใครแค่มีความเป็นคนนะ เอาแค่มันมีความเป็นคนคือกล้าที่จะทำผิดแล้วยอมรับอะทำกันได้ไหม อย่าไปเอาตามแบบคนที่เขาบ้าอำนาจที่เขาผิดแล้วเขาไม่กล้ายอมรับอะครับแล้วเที่ยวเบี่ยงไว้ไอเด็กพวกนี้ ทำร้ายประเทศนะนี่ ดูนิ้วพี่
ที่เราออกมาสู้อยู่วันนี้เพราะเราเชื่อว่าเราสมควรได้ชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ เราอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ชีวิตที่เรามีรัฐสวัสดิการชีวิตที่เรามีการศึกษาที่ดีชีวิตที่โตไปพ่อแม่มีเบี้ยเลี้ยงส่งมาดีๆชีวิตที่